โพสต์ล่าสุดนนกุลโดนคอมเมนต์ถล่มหนักหลังประกาศคุยอยู่กับแอปจริง หลังจากที่ลุ้นกันมาพักใหญ่ว่าใครกันนะจะเป็นหนุ่มผู้โชคดีที่ได้คุยอยู่กับแอปทักษอรซึ่งคู่จริงที่ไม่ใช่คู่จิ้นก็เปิดเผยตัวตนแล้วนั่นก็คือนนกุลชานนท์สันตินทรกุลซึ่งฝ่ายชายได้ออกมายอมรับออกสื่อแบบแมนๆไปเลยว่ากำลังคุยกันอยู่เป็นฝ่ายเดินหน้าจีบแต่ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟนเพราะทั้งคู่ให้ความสำคัญกับคำนี้แต่ถ้าเลื่อนเป็นแฟนเมื่อไหร่คำว่าภรรยาติดจรวดแน่นอนเพราะกลัวพี่เขาไม่รองานนี้บอกได้เลยว่าได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆหลังจบสัมภาษณ์นนกุลได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองผ่านอินสตาแกรมและมีคอมเมนต์ถล่มกว่า 2,000 คอมเมนต์เข้ามาแสดงความยินดีและขอชื่นชมทัศนคติของนนกุลมากมายอาทิกรี๊ดฟังคำสัมภาษณ์แล้วไม่ผิดหวังที่คอยคำตอบนี้แอปทักษอรแอดนนกุลยินดีด้วยนะคะขอให้มีความรักดีมีความสุขมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะแฮชแท็กแอปนนกุลแค่มองตาก็รู้ใจน้องนนทัศนคติดีและเป็นสุภาพบุรุษส่วนคุณแอปก็เป็นสุภาพสตรีที่ดีครบถ้วนเหมาะสมกันมีความสุขมากๆนะคะเชียร์ค่ะนนบอกผมพูดไปหมดแล้วโล่งเลยนายมันแน่พ่อชานนท์หวาน100จะติดตามและเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะทั้งคุณแอปและนนท์หล่อทั้งตัวและหัวใจมากค่ะคุณชานนท์คุณคือที่สุด The best of the year ของปีนี้ผู้ชายที่โคตรแมนโคตรจริงใจชัดเจนวาเลนไทน์นี้ไม่มีตำนานนนกุลผ่านทุกคู่ละดินอนไม่หลับแล้วพ่อนายเจ๋งจริงๆยินดีกับความรักที่มันจริงใจแบบตะโกนออกมาจากข้างในนะขอให้มีความสุขทั้งคู่เลยขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ